วิดีโอนี้เป็นการสอน Interface ส่วน Master File เกี่ยวกับลูกหนี้เจ้าหนี้ สิ่งที่เราจะต้องมีคือ ผังบัญชี นี่คือโปรแกรมผังบัญชีนะคะ แล้วก็เรามาดูที่การเพิ่มตัวลูกหนี้ก่อนดีกว่า ลูกหนี้ รายละเอียดลูกหนี้ อันนี้คือรหัสที่เราตั้งไว้ เราสามารถกำหนดเอง แต่การที่เรากำหนดเอง รหัสจะต้องไม่มีการซ้ำกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ รหัสจะซ้ำกันไม่ได้ เพราะมันอยู่คนละเมนูกัน ศูนย์ศูนย์ คือ ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าทั่วไป ส่วนใหญ่ก็ใส่เป็นลูกค้าประจำ บริษัทคือคำนำหน้า คอลัมน์ C บริษัทนะคะ ชื่อ ที่อยู่ ตรงนี้ ก็ไล่ความสำคัญตามคอลัมน์อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ตรงที่สำคัญที่สุดก็คือตรงเลขที่ผังบัญชีตรงนี้ค่ะ accounting number จะเห็นว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สาม จนถึง หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปด คือถ้าเราไม่กำหนดเลขที่บัญชีตรงนี้ค่ะ เลขที่บัญชีตัวนี้ พอเราไปดูในบัญชีแยกประเภท ลูกหนี้ทุกตัวทุกรหัสจะเข้าสู่ลูกหนี้การค้าทั้งหมด ซึ่งในการที่เราจะมาดูลูกหนี้รายตัวมันก็จะยาก เพราะเราก็ต้องมาจับชนกันทีหลัง แต่ถ้าเราแยกลูกหนี้รายตัวเข้ากับผังบัญชีอย่างนี้ไปเลย เราก็จะรู้ว่าลูกหนี้คนนี้มีการรับชำระแล้วก็จ่ายชำระไปเมื่อไหร่ คราวนี้เมื่อได้ลูกหนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวนี้ไปผูกกับผัง ตัวนี้เราตั้งไว้ที่ นี่ค่ะ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ จนถึง สามแปด ใช่ไหมคะ เราก็เปิดผังบัญชีขึ้นมา ผังบัญชี เริ่มที่ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด เห็นไหมคะ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็เอาชื่อของลูกค้าเรามา Copy มันก็จะเป็นชื่อของลูกหนี้การค้าของเราว่ามีชื่ออะไรบ้าง แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มคำว่าลูกหนี้การค้าของเรา เราสามารถเขียนสูตรได้โดยเท่ากับ ฟันหนูเขียนว่า ลูกหนี้การค้า ปิดด้วยฟันหนูนะคะ แล้วก็เป็น dollar sign แล้วเราก็ไปคลิกตรงนี้ มันก็จะเป็นลูกหนี้การค้าที่เราเขียนเขียนสูตรไว้ คราวนี้เราก็ก๊อปจนถึงนี่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ก๊อปมา มาวางไว้ตรงนี้แทน ก็จะเป็นลูกหนี้การค้าขีดตามชื่อบริษัทอะไร อะไรยังไงไปก็ตาม คราวนี้ในส่วนของภาษาอังกฤษ เราก็ทำในลักษณะเดียวกัน โดยเปลี่ยนตรงนี้เป็น account receipt account receivable ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำในลักษณะที่เดียวกัน ก็จะได้ชื่อของลูกหนี้มา คราวนี้ลูกหนี้การค้า เราก๊อปตัวต้นแบบมาจากลูกหนี้การค้า เห็นไหมคะ ลูกหนี้การค้าและตั๋วรับชำระ เพราะฉะนั้นโค้ดมันก็คืออยู่ในระดับสาม ตรงนี้เราจะต้อง โทษทีค่ะ เราก๊อปมาจากตัวนี้ ตัวต้นแบบของเราคือ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลูกหนี้การค้า เราก๊อปตัวต้นแบบนี้มา มันเป็นโค้ดในการเป็นเขาเรียกว่าเป็นบัญชีคุม บัญชีย่อย โดยที่ โดยที่สี่เนี่ยมันจะเป็นรหัสของบัญชีย่อย และบัญชีคุมของมันก็คือ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ พอเราเรียกมา ตัวนี้มันก็จะไปรวมกับบัญชี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือลูกหนี้การค้าและตั๋วเงินรับ ลักษณะของการทำบัญชีลูกหนี้การค้าเพิ่ม เห็นไหมคะว่าตรงนี้ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปด ก็จะไปตรงกับตัวนี้ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปด ลักษณะของการทำบัญชีผูกผังบัญชีกับรายชื่อของลูกหนี้และเจ้าหนี้ลักษณะเหมือนกัน เจ้าหนี้ก็เหมือนกัน เจ้าหนี้เราก็เข้าไปดูที่รหัสก่อน เจ้าหนี้การค้า เหมือนกับการตั้งลูกหนี้เลย เราก็เตรียมข้อมูล Excel ทั้งหมดก่อน อันนี้เป็นตัวอย่างของ พี แปดแปดศูนย์ เราก็เตรียมข้อมูลให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ ตัวนี้เตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะผูกผังบัญชีกับตัวนี้ เราอยากอยากจะผูกผังอะไรกับตัวไหน เราก็ผูกผังบัญชีไป โดยที่ผังบัญชีเนี้ยเริ่มจาก สองสองศูนย์หนึ่ง จนถึง จนถึง สี่แปด เราก็เข้าในลักษณะเดียวกัน ศูนย์สาม ถึง สี่แปด เราก็จะก๊อปเฉพาะ ศูนย์สาม ถึง สี่แปด ศูนย์สาม ก็เป็นรหัสของเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้า Account Payable ตรงนี้คุณอาจจะใส่เป็น จะใส่ จะใส่หรือไม่ใส่เกี่ยวกับคำนำหน้าก็ได้เหมือนกัน เราลอกเจ้าหนี้การค้าเราลอกมาจากบัญชีนี้ สองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งบัญชีคุมของมันคือ สองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราลอกบรรทัดนี้มา มันเป็นการผูกสูตร มันเป็นการกำหนดรหัสรายการของบัญชีย่อยที่เกี่ยวกับเจ้าหนี้การค้า เมื่อเสร็จแล้ว เราก็เปิดโปรแกรม Interface มาซึ่งใช้ตัวนี้ รหัส ตรงนี้นะคะ สิ่งสำคัญคือ ตรงนี้เราที่เก็บข้อมูลของเราที่เรากำลังจะโหลดคือ ข้อมูลของเราคือ สาม สี่ ห้า ซึ่งเป็นบัญชีที่เราต้องไปผูกไว้กับตัวนี้ เห็นไหมคะ อ่า ตัวนี้ สาม สี่ ห้า ตัวนี้ให้ตรงกับตัวข้อมูลที่เราจะโหลดนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะโหลดผิดไฟล์ แล้วก็ไปที่ Master File เลือกบัญชี จี แอล ก่อน แล้วก็เลือกที่เราเก็บไว้ ผังบัญชี Import สิ่งที่เราทำไว้มันก็จะออกมาตามนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ Post